สบายดีพี่น้องมืัอนี้เขาจะไปทัดโพนนะพี่น้องมืัอนี้เขาจะไปทรงผาพี่น้องไปทัดโพนกันพี่น้องไปกับแม่น้องพลพี่น้องนี่พี่น้องพาลูกสาวไปทรงผาพี่น้องไปวัดทัดโพนลูกสาวลูกชายนี่น้องเพิ่งพี่น้องน้องเผ่งเอื้อยน้องพลน้าน้องพลกี่เด้อเดี๋ยวติดตามไม่เบิ่งอยู่ไอ้นั่นเลยพี่น้องอยู่บอล วัดพระธาตุโพนเลยพี่น้องไปล,ลูกสาวลอกเฮือนหรอไปรู้ป่ะน่งไม่ยังทรงพระบ้านตัวเองก่อนพี่น้องทรงพระมันโพสีแก้วก่อนพี่น้องเดี๋ยวไปทาดโพนทรงไปเรื่อย <c oughs> ชงไม,ไ,มไ,ไปขับไปไหนผิดลรห้ามสง่งไอหั พตเพ่เาะไปเพ่งมานกมา เอาได้ิ่มนี่ยอ่อนมนี่พี่น้องพรดธาตุเท่าใหญ่เพื่อนพี่น้องขอดีเขียนมาเลยได้ด้สิบอกได้เลย ไ่บกเมีบอกก็บอกแม่เจ้ามบก่ปกเกัเฟือนะบอกเ่ไเาหถูกแหงยุ่นน่ยังก็ไ่ได้มีเน่ยเออย่าเอ้ยรถเอปีม่ลูกหลานมามามลูกหลานอดีแฮลูกหลา่ดีมีแหงเอมย่ายเอยมามาดเอมาทดเจ้าพะมเพิีพูอขียดัวมัน ขออุดขอสงเจ้าให้พวกเขาอยู่ดีมีแห้งหายเก็บหายไข่หายพญนโลค่ะอ้าวเ่าเนาะนี่นะขอได้ไหมลูกพ่อขอได้ไหมลูกเป็นยังบ่หายเจ็บโบหายไข่บาทหายบาดหายกรรมนอนมือแรงนอนรับได้เงินมื่นนอนตื่นได้เงินแสนเด้อพ่อเอ้ยขออุดขอทรงอยู่ดีมีแห้ฮนอนแหลมอนะบรรยากาศพี่น้องรอบรอบวัดเพิ่น เราหวัดโพชีแก้วพี่น้องต้นโพห่มเนี่ยฮบหม่หมห่มพี่น้องนี่ยรอบรอบวัดพี่น้องเพิ่งร่างสัง่งเพื่อแจกใหม่พี่น้องนี่แจกเก่ามันเป็นไม้นี่เพิ่สร้างเป็นปูนพี่น้องร่างขึ้นโครงไปพี่น้องไปต่อ,อยังไล่หวัดอยู่พี่น้อง มึงผระพี่เนอะเจ้าปิดไว้พี่เนอะเจ้าสร้างเขาแจกใหม่ปิดการฝุ่นพี่เนอะได้พี่เนอะตอนนี้ก็มาฮอาตท้าท์โผลเลยพี่เนอะเจ้วไปเบิ่งบรรยากาศกันเลยพี่เนอะ ป่ะหอนคนก็นบวหลายพี่น้องคนกันบบวชไหลมาเลยพี่น้องยังเศร้าอยู่พี่น้องใช้ใช้มาเลยคนสิไหลน้องผู้น้อง,องไอ้น้องผู้พาไปพี่น้องไปผ่าใหญ่ผมก็ได้ลูกเปเลาะผ่าก่อนเขาจะไปสรงผ่าน้นองผู้กับน้องเพิ่งพาไปพี่น้องปะ มานอนพี่น้องอืมพูนพี่น้องหาโทนหมู่เพิ่นเอาพระลงมาเลยบอกพี่น้องู่เห็นเพิ่นเอาลงพระลง ม,ม,มีบ่ม่ีแต่หายวายผมบริฝาลงพียนนงคุณบริฝาลงบอกเลยเขาขึ้นแล้ว เจ้าขึ้นเละพี่น้องไอ้มาสะอาดหมดหน้าที่สี่ไปทรงผู้ลุกไอ้พวกพระยืนอยู่แพงปะน้องบรรยากาศค้นบม้หอยลายไปเลยน้งนองชายไปเอาลงมือเดียวพี่น้อง่นเอาขึ้น นี่ลกสองปะไม่ได้เจาะขวดเนาะฮดเอาหลอลูกให้น้องดนดับเด้อนี่พี่้องนีก็มีความสุขแหละพาลูกมาฮดฮดน้มกันเนอ้อ เป็นนี่เล่าครับพี่น้องขาดบ่ได้แบบนี้ค่ยอยฮดไปแลูกฮดทีละหน่อยเด้อฮดองละหน่อยฮดฮดใส่ยู่เย็นต์เป็นชุกใส่หมีแหงแต่ก่อน,นเพ่ผลเช้าพระลงอยู่ข้างหน้านี่พี่น้องแต่เพิ่นเอาขึ้นแล้วพี่น้องเพิ่นเอาลงสงสัยวันที่สิบสามมาขึ้นวันที่สิบสี่มาบบทันเพี่นง้ง เอาหดประทัดเอาไปทรงประทัดก็ได้พี่น้องเดี๋ยวหดผ่าแถวๆนี้ก่อนนะเขาขึ้นไปทรงไปยังลูกหดน้ำเกลียเอาขวดวัต้องเอานลูกหดน้ำกันห้องเฟินต้องเอาเนาะมาให้ให้น้องไหนลูกเออให้น้องหดน้ำกัน คอยฮดไปจังไรจากเมื่อเฮาคอยนี่ไป,ไปไยุเข่าอยู่บ่ฮะจะเอาไปส่งนี่แล้วกับเฮารอมาส่งมาเลยเอระเป็นีบีบไม่ได้ค่บีบใส่หล่นลุเพราะอะไรลูกบีบใส่บีบใส่ เบ้อเอาพอสิเอาลูกหัวเนี่ยดีมีแหางดิงเด้อไปที่นี่เพื่อนขายนำขีมินพี่นอ้องจะขวดจะพันมาเดียไปถามมึงหาพันบอก เดี๋ยวเอาหดนี่เบิดก่อนเดี๋ยวเามาซื้อนะผ้าพิ่นเอาลงจากมืออืมลงมือเอามาทันเนาะมาชา้าฝนลงเช็ดมือพี่น้องเอา,าเอามาทันเอามาวันทีสี่แป้งนีไปไปนน่ลูกไปทางนี้ไปพ่นไปพ่นไอ้ลูกไปหดนประทัดปุ๊บป ในเสรเสร็จเสรเสร็จเสร็จแล้วพอที่มันถืกเด้อเกิบเกิบเ่าป่นไม่นี่แหละพ่อคนอ้อมมาเ่าเอาเกิดาก็ไปพุ่นเลยตดแล้วก่อนเนี่ยพอจีมาหดําหลังเอาป่นเกิดไม่หนีลูกหมูถอดเกิบเลยเดี๋ยวเมามาเขาจะเอาปะเอาน้าใส่น้องอในน้ำน้องเวิร์ดเลย ไปหมดมันเถืกอได้จะได้ดีไม่แห้งซิดน้ำน่องขวดเดียวก็ได้เนี่ยเบิ่งหมูหดเห็นบหมหดเห็นได้ก็ได้เดี๋ยเข้าวหดเบิงนกเบิงละนี่พี่น้องประชารัฐพลนะพัดพลเมืองจำพรพีแล้ว ไก่บ้านโพสีแก้วอะไรพี่น้องติดติดกันเลยพลอยมาทัดโพนก็แหว่บ้านโพสีแก้วก็ได้เลยพี่น้องมาเลยลูกเทสติที่ละหน่อยนี่นทำกิมมิ่นเห็ดมาตเตือนผู้พี่น้องเอาใส่อีกลูกพี่ย่างอ้อมพี่แล้วก็มาพี่แล้วก็ไปเลยไปเอาใส่อีกขวดมันฉีดง่ายลูกอืม วันนเ้เล่นน้ำซ้ำปีนี่โอ้บ่เขาบ่เล่นทีน้องเอ้วันวา,า,ายเล่นน้ำวันนี้่ะมาทรงผะโควิดระบาดบาได้สาดน้ำกันซ้ำโคตรกับบ้างบางพี่น้องเลยปกติคนหลายที่พี่น้องปีก่อนเนี่ยผมมาคนเต็มเลยปีนี้หน่อยเลยไปพี่น้อง พีทั้งหลังก็จะเป็นบะบอนบะพี่น้องทางหลังให้มาแก้มาบะพี่น้องไปพี่น้องตามทุกสาวไปเลยมุ่งละทุกสาวนั่งเข้าไปปาะตีในบังนวลน้องบังเตีบิ่งนวลน้อง อาทิต์ลูกสทิต์ออมไปเมื่อไรอ้อมมันไ,ได้หอมหนึ่งปะสทิต์เสีบาทยายใหญ่ไหนลูกเดี๋ยวจะซื้อดรงใหม่มาไหว่บายมาพออาทิต์ในบัตรหนึ่งจะได้เงินหลายๆมั้ยเออขอได้เงินหลายๆด้วยเขาเงินเขา ปพี่นี่เงียบแหงพี่น้องเลยต่างจากหลายปีพี่น้องหรือว่ามันยังยังบัวสายบ่มันเศรอบ่คนบมาลายปกติคนสินลายกว่านี่ลายเท่าพี่น้องมันก็เกี่ยวน้ำโควิดน้ำอะไรพี่น้องเลยคนก็เลยบ่มี เฉพาะข้าเจ้ามาบะเนาะพี่น้องาธาตุโพนนี่เป็นพระาธาตุที่ขึ้นชื่อในการบนบานชา,านเก่าเนาะพี่น้องมาบะมามานี่พี่น้องบ,บุญบานชานเก่าพี่น้องขึ้นชื่อเลยพระาธาตุโพนป่ะ,ปะไปนี่ลูกนั่งซึเมเงียก่อนบ่หิวน้ำอยู่บอ คนคนคือบร้ายพ่อเท่าคนคือหน่อย,อยปกติหลายเนะาะอืมปีก่อนหลายหลายอืมปีนในเงียบไปเลยโอ้ยไปโค้วิส <COVID S 1> น้ำแล้ไปเบิ่งข้องใหญ่ลูก มีปลาปล่อยนะพี่น้องซนะากข้างหลังพี่น้องเดี๋ยจะไปถ่ายซากข้างหลังให้เบิ่งพี่น้องอปลาปล่อยนี่ลูกปล่อยซากข้างหลังจะคงเท่าไหร่นี่พี่น้องคล้องใหญ่พี่น้องไปเยอนมันก็ปล่อยถ่ายรูปให้นี่ว่ายืนยืนยืน,นกลางคลองเนะ พวกอะพวกอันหน้าป้าพี่ลูกเออไปผมทำโมเดลมาโมเดลถ่ายน้ำเฮาไปพี่ลูกไปเบิ่งสะก่อนหืมเสียงไหมไปเสียงไว้ก่อนนอนปะเอาก็เอาเงินใส่ดปขอเงินให้ไปเสียงน้ำกันแล้ว อืมเงินหยอดจะหันลงเงินหยอดต๊ะกยขยา่าได้แล้วนะนะ <c oughs> กันที่ซองมันก็นงามเลยแหละิงกันที่12องนี่เบิดถูกเบิดโฉบเลย่านหงร่นนี่ เปรตเขาเมืองนั่นที่สองเอาเมื่ออันบังย่าเสียงมะลงกเนี่ยพอเสียงปะโตอันหนึ่งเด้อสีขาวได้จีดอกเดี๋ยวสิเลาะเมื่อไอทางเมื่อพี่น้องเดี๋ยวสิเลาะส่งเมื่อนำทาง What me lies, you will know. Ya, hello. Nu mưa gần lúc, nu mưa gần giót. Dep nè hai bên nơi cây giót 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 cây กันเท่าไหร่เอาไม่ไม่ขย่าไม่มันขย่าเองแต่ละลงเอาไม่เอาไม่เอาไม่เก็บขึ้นไ่เดี๋ยวพ่อขย่าให้ยีลาดจับก็ได้เดี๋ยวพ่อเขย่าให้ ด้อยเป็นเดียวนี่มามาพอจับให้มานี่เด้นี่เด้โตถักจัดจับเอาเด้อเอาไม่พูดนะจับรอ,อ,นะอดจับเอานี่จับนี่เออตัวใดก็เอาเออาจับยังไม่ได้เอาเลยงลง กันที่เท่าไรไม่อย่างนี้นที่สามนั่นนี่ไหมป้าไปนีนไปแล้วป้าน้องผู้รายการที่น้องผู้รายการที่สิบสองพี่น้นองน้นอ,งนองเพิ่งรายการที่สามป้าของเขาละวะนี่นนเบีเบิังซะก่อนพอเบิังซะแป๊บนึง ตาพ่อจะเหนี kind of ่ก็ได้ตาพ่อจะมีน้องข้างหลังมันก็อจะมีสระน้าพี่น้องบนปล่อยปลาพี่น้องไม่ใช่ตรงนี้เลยพือไม่ใช่อ่านน้ำกัน้ำเกลือพอกันที่บนนั่งสินั่งบนห่มไปหรอกนี่พี่น้องจะมีสระอยู่ข้างหลังนะพี่น้องไว้ปล่อยปลาพี่น้องหลังประสาทโผลนเลยพี่น้อง เนี่ยโคพี่น้องวัดยืนขาตูเอาตอนนี้เีาอยู่วัดนี้พี่น้องชิมพุญเพืองพี่น้องเพรดะเรีบุญเพืองเราชิมาแวะจงนี่พี่น้องมุม้ยคนจะคนเลยพี่น้องเงียบเลยเงียบเลยมุ้ยคนเลยพี่น้องแห้งเลย วัดบ vale ้านสีบุญเฮืองพี่น้องคนบออกเลยปีนี้พี่น้องพ่นลงก้ทงตัวนะทรงองย่อ่ถือขวดนั่นมาไหนอ่ะเอาขวดนั่นมาไหนอ่ะ ให้พี่น้องถ่ายบ้างพี่น้องผ่าผ่าเก่าผ่าแก่พี่น้องผ่าไมมมีบั๊ ไปพี่น้องไปวัดอื่นต่อพี่น้องมีอีกหลายวัดทางหนาพี่น้องปะปงพี่น้องปะไปพี่น้องใส่หมวกหางลรึเปล่เฮ้ยใส่เอาหมวกไหนรล่าแดดมันแดด ตอน,นเขาก็มาอดวัดบ้านนาคขัมนะพี่น้องมาส่งไอ้เมื่อกี้เขาไปวัดซีมเมืองมาแล้วเขาแวนนาคขัอีกสงสัยเจ้าเสียบุญพี่น้องบ้านอันนี้เจ้ากำลังประกาศเจ้าเสียบุญพี่น้องจักมือใดไปขึ้นไปสง่งเถิงพีน่น้องว้าหนาะมเบอร์ไร ถาพอจะหลดไปมีนี่นี่นี่คนบลัฟไอ้ทร,รงนั่นเนี่ยลูก่นบรรสัฟไอ้ทรงข้างน้าเพิ่งบัฟไอ้ทร,รงพี่น้อง่นเปลี่ยนทรงแต่ข้างหนาปะแง่เง,ง,ง,งีพี่น้องปีนี้ พระเจ้าเศดบุญแะไรพี่น้องเถือแจ้ารถใดี๋ยพอแนะ่เดี๋ยวพอไปถ่ายเนะ่แป๊บนึงถ่ายพอเดี๋ยวนึงเด้อเดี๋ดยวพ่อไปเบิ่งพี่น้องพระเจ้าติดดอกไม้พี่น้องอยู่ข้างนอก นี่คือวัดวันนะคำนะพี่น้องเนี่พี่น้องพี่นองพี่จะติดอกไม้พี่น้อง